สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ เราพบกันวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สำหรับข่าวในเช้าวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของบิ๊กทองภูมินะคะ ถึงสาเหตุที่ส่งข้อความหาเป้ยปานวาดหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาเป็นเวลาเกือบสิบปีนะคะเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังจากที่นักแสดงสาวเป้ยปานวาดได้เผยว่าอดีตหนุ่มคนสนิทอย่างบิ๊กทองภูมิได้ทักข้อความมาหาและให้กำลังใจโดยเจ้าตัวมองว่าขำๆแต่ก็แอบตกใจเพราะไม่ได้คุยกันมานานมากจู่ๆก็ส่งข้อความมาบอกให้สู้ๆแต่ก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจส่วนตอนนี้สภาพจิตใจก็โอเคมาสักพักใหญ่แล้วโดยล่าสุดก็ถึงคิวของหนุ่มบิ๊กที่ได้ออกมาพูดบ้าง โดยได้เปิดใจกับสื่อเช่นกันว่าเราก็ส่งไปเลยไหวหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ตามที่โพสต์ไป ถ้าเมื่อไหร่มีความทุกข์เราก็พิมพ์ไป จากนั้นเขาก็พิมพ์มาเป็นข่าวเลยอ่ะบิ๊ก เราก็เลยบอกว่าเป็นข่าวจะกลัวอะไร เราก็เคยเป็นข่าวมาด้วยกันมาก่อนไม่มีอะไรหรอก เราก็บริสุทธิ์ใจให้กำลังใจเขา เขาก็แย่อยู่ จะให้ไปทำร้ายเขาหรอ ถามว่าจิ้นได้ไหม บิ๊กตอบว่าจิ้นอะไรล่ะ แกจะลงลงกันหมดแล้ว ถามว่ารู้สึกยังไงที่ได้กลับมาคุยกันอีก มันก็เป็นความรู้สึกที่ดี เพราะว่าชีวิตคนเราเมื่อถึงเวลามันก็แยกย้ายกันไปทำตามความฝันและหน้าที่ที่ตนเองจะต้องทำ เขาก็มีลูกมีครอบครัวมีอะไรของเขาที่เขาชอบก็ไปทำ เราก็มีอะไรที่เราชอบแล้วก็ไปทำ ถามถึงโอกาสพัฒนา ถ้าตอบแบบดาราก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถ้าตอบแบบความจริงก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อย่าคิดอะไรมากมายกับชีวิตทุกอย่างมันไม่แน่นอน ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชม ชัดเจนเลยในที่สุดหนุ่มบิ๊กก็ได้ออกมาเฉลยแล้วนะคะว่าถ้าจะให้ตอบแบบดาราก็บอกว่าให้เป็นไปตามเรื่องของอนาคตนะคะ แต่ถ้าให้ตอบตามความจริงก็คือให้เป็นไปตามเรื่องของธรรมชาตินะคะ ค่ะถึงอย่างไรคิดว่าชาวเน็ตและแฟนคลับของเป้ยปานวาดและของทั้งสองนั้นก็คงอยากจะให้กลับมาเป็นคู่จิ้นกันนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็คงได้แต่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ หากมีความเคลื่อนไหวอย่างไร ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ